สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมอยู่กับรถที่ต้องบอกว่า rare item มาก ๆ เลยนะครับ กับรถ Suzuki Vitara สองจุดศูนย์ ปี สองพันแปด เป็นตัว Generation ที่ สาม นะครับผม รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปนะครับผม แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรหาผมได้เช่นเคยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า นะครับ แอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลย เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้นะครับ ข้อมูลของผมอาจจะน้อยนิดนึง แต่วันนี้ผมจะรีวิวตามที่ผมได้เห็นเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ Grand อ่า Suzuki Grand Vitara นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ถ้าตามข้อมูลที่หามานี่ครับ ก็จะเป็นสเปคคล้ายๆอ่าอยู่ในใกล้เคียงกับตัว X-Trail นะครับผม Nissan X-Trail ในยุคนั้นนะครับ แต่คันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันแปด ที่สภาพดีมากๆ จะดีแค่ไหนลองมาดูได้เลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้าตัวนี้ก็ยังเป็นเดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองหรือแรงม้าที่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าถือว่าดีนะ ถือว่ารับได้นะครับผมตอบสนองดีนะครับผมไม่มีการรอรอบหรือใดๆทั้งสิ้น ก็เลขไมล์ก็ใช้น้อยเช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างตัวถังเดิมนะครับ ตัวนี้อะไรเนี่ยก็จากที่หาข้อมูลมาก็สามารถแชร์ part กับหลาย ๆ รุ่นได้ ใครที่ชอบรถที่ไม่เหมือนใครนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผมบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากและที่สำคัญรถแบบนี้ถือว่าถูกครับได้ราคาที่ถูกเลยนะครับผมนี่ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Suzuki Swift นะครับผมในเจเนอเรชันแรกๆ มีไฟตัดหมอกอ่าตัวนี้ไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยคือสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะออกไปในแนวที่เป็นรถนำเข้านะครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เป็นนำเข้านะครับ ไม่ใช่รถผลิตไทยนะครับผมอ่าอย่างที่บอกไปนะครับ ใครที่ชอบรถความแปลกหรือความแตกต่าง ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับผมเริ่มจากด้านข้างฝั่งนี้เลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เดิมๆมากๆเลยนะครับบอดี้เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน แต่มาดูตรงนี้นะครับผมร่องรอยการใช้งานอาจจะมีมาบ้างนะครับ แต่ไม่หนักต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับคันนี้เราขออนุญาตขายตามสภาพเลย แต่ผมบอกว่าได้ราคาที่ถูกมากๆเลย มีแค่นี้จริงๆ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีการชนหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับล้อเป็นล้อสเปคเดิมโรงงาน กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีขาว ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ และที่สำคัญรถรุ่นนี้ กุญแจเป็น keyless นะครับผมสามารถกดล็อกรถหรือปลดล็อกรถได้เลยนะครับปลดหนึ่งปลดล็อกกดล็อกหนึ่งครั้งนะครับจะปลดล็อกแค่ฝั่งคนขับนะครับต้องกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะปลดล็อกรอบคันนะครับผมอ่ะลองมาดูภายในคันนี้ได้เลยอย่างที่บอกนะครับพอเป็นระบบ keyless เนี่ย ถ้าเป็นรถนำเข้าเนี่ยกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบบิดสตาร์ทนะครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้คือจะเข้าใจได้ดีเลยดูนะครับผมจุดเด่นของเขาอยู่ภายในเลยคันนี้คันนี้บอกเลยว่าภายในเดิมๆไม่มีโทรมนะครับถ้าใครไม่เชื่อลองมาดูได้เลยเบาะตัวนี้ผมชอบนะอยากให้รถสมัยใหม่อ่ะได้ทำเบาะแบบนี้มากๆเลยเพราะว่าเป็นเบาะหนังทั้งตัวเลย เพราะอะไรครับเพราะมันทนนะครับผมดูเบาะหนังสภาพดีมากๆเลยรถปีศูนย์แปดไม่มีทำสีไม่มีเก็บงานไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับสีภายในอ่า ดูได้เลยนะครับเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ อ่ะดูได้เลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองย้ำนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนี่ดูรายละเอียดต่างๆ detail นะครับรถปี สองพันแปด แต่อย่างที่บอกนะครับเป็นรถนำเข้ามาออปชั่นบางอย่างนี้ร่วมสมัยกว่ารถเมืองไทยแน่นอนดูพวงมาลัยนะครับผมไม่มีแตกเลยเดิมๆไม่มีหุ้มใหม่นะครับโลโก้นะครับโอ้โหโครเมียมเงาวับนะครับผมและที่สำคัญในส่วนของเบาะตอนหลัง เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่านั่งสบาย เดี๋ยวผมสาธิตการนั่งให้ดู ขออนุญาตนะครับนี่พอเปิดออกมา ประตูเนี่ยเปิดได้เกือบเก้าสิบองศาเลยนะครับแต่ถ้ามีผู้ใหญ่ก็สามารถเหยียบตรงนี้อ่าแล้วก็จับตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแต่เวลาผมนั่งผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเวลานั่งนะครับเดินทางไกลนั่งสบายมากองศาต่างๆ อยู่ในวิสัยทัศน์ที่กำลังดีนะครับ ถ้าเทียบปัจจุบันนี้ผมบอกเลยว่า ถือว่านั่งสบายมากๆและดูเบาะอย่างที่บอกนะครับพอมันเป็นเบาะหนังมาให้เนี่ยสมัยก่อนเนาะอย่างที่เรารู้ๆกันฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะแต่วัสดุที่เขามาใช้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเบาะหนังเต็มรูปแบบเลยฝ้าเพดานเดิมๆโรงงานไม่มีแบบโอ้โหเมจิกเขียนยันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าสะอาดมากๆเลยนะครับดูรายละเอียดคอนโซลต่างๆนี่ รถปัจจุบันบางค่ายไม่มีนะครับปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีมาให้เลยนะครับที่วางแก้วตอนหลังนี่แล้วก็มีที่พักแขนเล็กๆตรงนี้มาให้ด้วยนะครับถือว่าใส่ออปชั่นมาตามยุคนั้นถือว่าได้เยอะนะครับเยอะกว่ารถเมืองไทยแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะครับเวลาเปิดฝาฝา ประตูท้ายนะครับตัวนี้จะออกมาคล้ายๆกับ ซี อาร์ วี นะครับ Gen หนึ่ง Gen สอง ประมาณนี้ ก็จะเปิดมาประมาณนี้แต่ว่าจะได้ความกว้างอ่ะ segment เดียวกันเลย segment เดียวกันเลยถ้าเกิดว่าใครมองหารถ ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม ประมาณนี้ผมอยากแนะนำให้ดูอ่า Suzuki Vitara Grand Vitara ด้วยนะครับผม นี่พอเปิดขึ้นมาดู รายละเอียดโอ่งโถงนะครับ body เม็ดอาร์คต่างๆ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้เจ้าของลำดับน้อยมากๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าประมาณหนึ่งหรือสองลำดับแค่นั้นเองนะครับนี่โครงสร้างดูผมดูผมขยับกล้องเข้ามานะครับขยับกล้องเข้ามา ดูตรงนี้นะครับไม่มีย่นเลยรถปี ศูนย์แปด นะครับท่านลองกลับไปดูรถที่บ้านของท่าน ดูได้เลยนะครับผมคันนี้สะอาดมากๆแล้วก็ดูตรงนี้ ดูตรงงานพรมนะครับ พรมเดิมๆนี่ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยเป็นรถที่สมบูรณ์นะ ดูนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมอ่าเดี๋ยวผมไปแจ้งรายละเอียดในเรื่องของราคาและโปรโมชั่นเดือนนี้กันตามมอสมาได้เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ Suzuki Vitara นะครับผมรุ่นนี้รุ่น สองจุดศูนย์ ปี สองพันแปด นะครับผมสภาพนี้ผมบอกเลยว่าหาได้ยากมากๆเลยนะครับผมส่วนราคานะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหถูกมากๆเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่าเป็นสาวกของ Suzuki อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้รถรุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องไม่ควรพลาดนะครับเพราะเจ้าของเนี่ยดูแลดีมากๆเลยนะครับกับรถ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าท่านสนใจโทรหาผมได้เช่นเคยนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า สำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ